<laughs> เหมือนสลายมั้งครับ เหมือนสลายนะยางเขายืดหยุ่นนะเหนียวนุ่มนะ ผมว่าน่าเล่นดีนะเนี่ยครับหมายก็จะเป็นซอกๆพวกนี้นะครับเราลองส่งเหยื่อเข้าไปดูนะ นี่ถึงยัง นี่ไง อีกทีนึง นี่ไงครับมาแล้วคืออีกที นี่ไงนี่ไงรู้แล้วรู้แล้ว รู้ตัวแล้ว โอ้โหย้อนย้อน ย้อน ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาลุยปลาช่อนคลองกันนะครับมาที่คลองตรง หลังโรงเรียนคลองปักหลักนะ วันนี้ผมก็มาเดินเท็กซัสนะมาลองดูนะครับว่าจะได้ตัวกันหรือเปล่านะไป ลุ้นกันดีกว่าครับผม ครับวันนี้เรามาแนะนำเหยื่อก่อนที่จะเริ่มตกกันดีกว่านะครับนะอันนี้จะเป็นเหยื่อยางนะครับจากค่ายจีนนะครับ ผมเอา มาเทสนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะมันจะเป็นเหยื่อทรงแปลกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ เนื้อยางเขาเหนียวนะเหนียวนุ่มด้วยนะผมบอกตรงเลยเหนียวนุ่มนะนี่ เป็นเหยื่อ ทรงอะไร จะทรงอะไรอ่ะเหมือนหัวโสมเลยครับหัวมันตัดๆเหมือนหัวโสมเลย <laughs> เหมือนสลายมั้งครับ เหมือนสลายนะยางเขายืดหยุ่นนะเหนียวนุ่มนะ ผมว่าน่าเล่นดีนะ ปลาน่าจะชอบนะไอช่อนน่าจะแบบ น่าจะแบบ อุ้ยอะไรวะ ฉันขอลองขย่ำนิดนึงนะเหยื่อทรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่ม เล่นนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มเอาสีชมพูก่อนนะ จะเล่นที่สีชมพูนะครับนี่ จะเป็นชุดนะครับชุดของผมนะก็คือเป็น ผมเล่นวันนี้ก็คือเท็กซัสแบบ Rock Stopper นะครับแบบ Rock Stopper นะตะกั่ว2 กรัมนะครับลูกปัดลูกกระตานะแล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์3นะครับผมใช้เบอร์3หรือเบอร์2ก็ได้นะเบอร์2ผมก็ ลงพอดีแต่ผมก็อยากใช้เบอร์3นะครับ ก็ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ว่าแอคมันจะเป็นยังไงนะผมก็ยังไม่เคยลองใช้นะครับเหยื่อตัวนี้นะ เราก็ มาเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ก็วันนี้คลองมาคลองตรงโรงเรียนปักหลักนะครับ เนี่ยก็เป็นโรงเรียนปักหลักนะ จะเป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนคลองปักหลัก อยู่ตรงหลังโรงเรียนนะครับ ก็มานะ แอคนะเดี๋ยวผม test act ให้ดูก่อน แอคเขาจะเป็นยังไง อ๋อเขาจะมาแบบ เหมือนเราต้อง jerk ช่วยอะครับมันไม่มี action ในตัวนะ เหมือนเราต้อง jerk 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 มานะครับ jerk ช่วยนิดนึงนะสร้าง action ในเขานะครับ นี่จะมาอย่างนี้นะ ฮะ อุปกรณ์วันนี้นะครับผมก็จะเอารอกอาบู LC6 มานะครับ แล้วก็ มาประกบกับคันนะครับเป็นคันอาชิโน่นะครับอาชิโน่ตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้นะ เป็นไกฟูจิรีซิตฟูจินะครับ ด้ามก๊อกนะ คันสวยๆนะครับอันนี้จะเป็นคัน weight อยู่ที่ 4-10 ปอนด์นะครับ weight เหยื่อที่ 3-12 กรัมนะครับเป็นคัน6ฟุต6นะครับ2ท่อนนะครับ weight L นะ เป็น weight L นะครับเป็น Fast Action นะครับ คันก็ราคาย่อมเยาครับราคาหลักร้อยนะเป็นคันราคาหลักร้อยนะครับราคาไม่แพงมากนะก็ถ้า น้องๆหรือน้าๆท่านไหนที่กำลังจะเริ่มต้นนะผมว่าคันนี้ก็น่าจับนะครับลองเอามาใช้ดูนะคันราคาไม่แพงแต่สวยนะ ได้ option แบบเต็มๆเลยนะครับไกก็ฟูจินะ เริ่มดีกว่าครับ อุ้ย หมายแรกเราก็โดดไปนู่นเลย เอา ยังไม่ชินเหรอ <laughs> สงสัยยังไม่ชินครับ น้ำตรงนี้คลองนี้ก็สวยดีอยู่นะ เหยื่อตัวนี้ต้องสร้าง action นิดนึงนะครับ เนี่ยครับหมายก็จะเป็นซอกๆพวกนี้นะครับเราลองส่งเหยื่อเข้าไปดูนะ นี่ มันบางทีมันหลบอยู่ใน ซอกปูนซอกอะไรนะครับ เราก็ต้องลองส่งไปอยู่ก่อนนะ ก็ต้องตามหาตัวครับ เผื่อมันอยู่นะ อยู่มันก็จะวิ่งออกมาโฉบเหยื่อนะ ผมว่าไอ้ป๊อกนอนหรือเปล่านะโอ้ไอ้ป๊อกจริงๆด้วย ตัวมันเล็กจัด มีลูกคอกนะครับลูกคอกอยู่ใต้ แหนนะ ลองดูนะ แต่ตกมาได้ก็คงปล่อยมันนะครับ มันจะมีแม่หรือเปล่าแต่คอกยังไม่แตกนะ สงสัยแม่มันยังไม่โกรธ แต่คอกยังแบบไอ้นี่อยู่เลย หรือเขาเอาแม่มันไปแล้ว เนี่ย แต่คอกมันไม่ค่อยขึ้นนะแต่ก็อยู่เป็นกลุ่มอยู่ คอกปลาช่อนนะครับ แต่ยังไม่เห็นแม่มันเลย ฮะสงสัยไม่กัดป่ะครับ ตีไปหลายไม้แล้ว <laughs> บางทีเจอคอกมันก็ไม่กัดนะ มันก็ขึ้นอยู่กับบางทีมีคนเอาไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ แต่ดูจากคอกอะ เดี๋ยวน่าจะยังไม่เคย มีใครเอาไปนะ แต่บางทีแม่มันก็ไม่กัดนะ มันก็ไม่ได้กัดทุกครั้งเสมอไป กัดแล้ว เช็คสายก่อนนะครับท่านผู้ชม สายวิ่งอยู่นะ ปล่อยวิ่ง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  วิ่งไปนะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด หยุดยัง นี่ไง <laughs> มาแล้วตัวแรกครับท่านผู้ชม หาแล้วนะ หาแล้วไอตัวแรกไอป๊อก อ่ะ กับเหยื่อนะครับเหยื่อทรง จะทรงอะไร <laughs> มันหัวสลายครับ พี่กิ้งมันเหมือนหัวไอ้นี่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ผมเรียกเจ้าหัวสลายแล้วนะครับ กับจุดนี้นะ โอบกันนะสีชมพูนะ เรียบร้อยหนึ่งแต้ม นะครับท่านผู้ชม เราก็ย้ายมาอีกคลองนะ <coughs> ตรงอ่อนนุช60กว่านะครับตรงอ่อนนุช60นะ คลองตรงนี้อ่ะวันนี้มาลองใช้ ตัวสีนี้บ้างนะครับตัวเขียวท้องเลมอนนะ เขียวท้องเลมอนนะ น้ำน้อยๆนะครับลองดูนะ จะมีตัวเปล่า ปกติคลองนี้ก็ค่อนข้างจะ ผมยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะผมก็เจอแต่ไซส์ปอกๆเหมือนกันคลองนี้ ต้องลองดูครับเฟ้นหาตัว กัดแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหกัดแล้วก็ปล่อย อาจจะไอ้ป๊อกครับ อุ้ย กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะ ตึงเลย เช็คสายก่อน นี่ อีกทีนึง นี่ไงครับมาแล้วตัวที่สองนะ เปลี่ยนสีนะครับรู้เรื่องนะ ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมมาอีกตัวแล้วนะครับนี่มาอีกตัวแล้วนะไซส์ 2-3 ขีดนะไซส์ปลาเค็มนะครับนะครับตัวนี้ก็น่าจะปล่อยนะครับถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็จะปล่อยไปนะ ก่อนที่ผมจะมาได้ตัวนี้นะเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ผมเห็นตัวหนึ่งมันกัดลูกปลาอยู่ตรงนั้นนะลองตีไว้ก่อนนะ ส่งเหยื่อไว้ก่อน จะออกมากัดอีกไหมเนี่ย ผมเห็นอยู่เหลี่ยมนี้แหละ <coughs> ลองย้ำนะตอนแรกอะคือผมว่าจะ <laughs> เก็บสาย แล้วก็จะมาตกมันนี่แหละ แล้วก็มากัดพอดีเหลี่ยมนี้ สงสัยไปแล้วมั้ง ลงกัดเลยครับท่านผู้ชม ลงฉวยเลยนะ เช็คสายก่อน ไหนว่า นี่ไงนี่ เช็คอีกที นี่ไงนี่ไงรู้แล้วรู้แล้ว รู้ตัวแล้ว โอ้ยโดดครับท่านผู้ชม วัดไม่ติด โอ้โห ครับท่านผู้ชมผมก็ย้ายกันมาอีกคลองนะครับเป็นคลองตรงอ่อนนุช70นะครับ ตรงหน้าโรงเรียน สุเหร่าบึงหนองบอนนะครับ มาลองดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับย้ายคลองมาใหม่นะ หมายแรก จะมีตัวไหมนะแต่น้ำค่อนข้างดีอยู่นะครับแถวนี้ แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมไปคลองสองห้อง มา ไปนิดนึงมาครับ คือน้ำดำมาก ผมไม่เดินเลยน้ำดำดำปีเลยตอนนั้น ดำเมี่ยมเลย ก็มาของตรงนี้นะครับ ก็ดูท่าทางน้ำก็ น่าจะดีอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคลองน้ำขังนะครับตรงนี้น้ำขังนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินนี่ครับตรงคลองนะ คลองน่าจะน้ำดีอยู่มั้งครับน้ำมันไหลอยู่ นะ ลองตีข้างตอครับเผื่อมีตัวนอนนะ ข้างตอข้างเสาประมาณนั้นนะครับ บางทีก็มีตัวนอนอยู่ตรงนี้นะครับ แต่น้ำก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับคลองนี้ อุ้ยกัดยิงด้วยครับท่านผู้ชมไข่พังเลยนะ กัดไปเลยนะสายวิ่งมาทางผมแล้วนะครับ เช็คสายก่อนนะ อยู่เปล่า แต่วิ่งอยู่นะ ฮะ คายครับท่านผู้ชม ไอ้เย็ดเข้ คายเฉยเลย น่าจะตัวเล็กอะ ผมว่าแล้วอยู่ข้างๆมันจะมีตัว มากัด ข้างเสาอะ วิ่งมากัดจริงด้วย กัดแล้วครับ ไข่พังเลยนะ ไข่พังเลยนะ อยู่ไหนวะ โอ้โหย้อนย้อน ย้อน อุ้ยหลุด หลุดเลย โอ้โห เย็ดเข้ เราก็นึกว่ากัดอยู่แล้วนะ น่าเสียดายครับท่านผู้ชม มันย้อนมาตรงนี้นะย้อนมาถึงนี่เลย <laughs> กัดอยู่ตรงโน้นนะวิ่งล่อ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 มาถึงนี่เลยอะ ผมก็ไม่ได้เช็คแบบอันนั้นอีกรอบนึง น่าเสียดายอยู่ ท้ายละเช็คอีกสักรอบนึงน่าจะแจ๋ว ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ได้ปลาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทริปนี้นะก็พอได้รอดนะครับสำหรับปลาคลองช่วงนี้ก็ค่อนข้างหาตัวยากนะครับ หาตัวค่อนข้างยากเลยแหละช่วงนี้นะคือน้ำใหม่ฝนก็ตกบ่อยนะน้ำเปลี่ยนนะครับก็คือวันนึงเนี่ยน้ำเปลี่ยนอยู่ 2-3 สีนะครับคือเช้าผมไปเนี่ยคือน้ำออกใส แล้วก็เที่ยงมาดำทีนี้เย็นมาก็พอตกได้อีกทีนึงนะคือน้ำมันสับไปสับมานะครับทำให้เราได้ตัวน้อยนะครับก็คือเราก็แบบหาตัวยากครับตัวใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยอยู่นะเจอแต่แว้นๆเล็กๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย